สวัสดีครับวันนี้นะครับนิฮอนโมโนพามาชมนะครับเครื่องย่อยกิ่งไม้นะครับ YAMAMOTO CP สี่พัน เจ ซี นะครับ หยบลงมาข้างล่างมา ง่ายๆเลย Easy สวัสดีครับวันนี้นะครับนิฮอนโมโนพามาชมนะครับเครื่องย่อยกิ่งไม้นะครับ YAMAMOTO CP สี่พัน เจ ซี นะครับ ขั้นแรกนะครับเข้ามาในไลน์นะครับแล้วกดที่หน้าหลักอ่าหน้าหลักนะครับด้านล่างซ้ายมือมีคำว่าหน้าหลักกดหน้าหลักนะครับจากนั้นมุมบนขวามือมีรูปคนบวกนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คำตรงกลางนะครับตามที่ผมชี้เลย คิว อาร์ code นะครับกดไปปุ๊บอ่าสแกนไปปุ๊บจะมีข้างบนนะครับลิงก์เด้งมากดลิงก์ด้านบนนะครับ ก็จะมีเด้งลงมานะครับอันนี้ก็คือรวมหมดแล้ว Facebook YouTube ไลน์ นะครับ แล้วก็แคตตาล็อกนะครับอันแรกดูรายการสินค้าคือแคตตาล็อกนะครับสามารถกดเข้าไปได้ อ่าแล้วก็จะมีหมวดหมู่นะครับแรกๆนี่สีฟ้าๆนี่จะเป็นหมวดหมู่ทั้งหมดนะครับรถขุดเล็กรถพรวนดินเดินตามนะครับอันนี้แยกประเภทไว้ให้เรียบร้อยแล้วจากนั้นเป็น YouTube นะครับ YouTube เชิญที่สองกดเข้าไปได้เลย YouTube เด้งมาแล้วนะครับก็ฝากกันไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Facebook นะครับคลิกเข้าไปอ่าอันนี้ Facebook นะ Facebook จะมีการ pre-order ข่าวสารต่างๆนะครับให้ชม ไลน์ คลิกไปที่ ไลน์ ได้เลยจากนั้น ไลน์ Official นะครับเด้งขึ้นมาเลยแล้วก็กดบวกนะครับเพิ่มเพื่อนไปได้เรียบร้อยนะครับอันนี้จะมีข่าวสารต่างๆนะครับให้ชมแล้วก็สงสัยอะไรสอบถามได้ทาง ไลน์ และ Facebook นะครับ อ่า ตัวนี้ขายไปหรือยังขายไปแล้วนะครับในราคาประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลยทีเดียวตัวนี้อุ้ยทำไมแพงจังเลยล่ะมันย่อยได้ขนาดไหนเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกัน <laughs> เรามาลุ้นเรามาลุ้นกันมีไม้สองหน้านะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์นะครับเป็น Mitsubishi นะครับ จี เอ็ม สี่ศูนย์หนึ่ง แอล นะครับขนาดอยู่ที่สิบสามแรงกันเลยทีเดียว
ว้า
เบนซินนะครับสิบสามแรงนะครับตัวนี้ไม่มีสตาร์ทกุญแจนะครับเป็นดึงสตาร์ทนะครับ ต่อมาอ่าเราบอกการทำงานอ่าบำรุงรักษาก่อนแล้วกันตัวนี้นะครับเป็นกรองอากาศนะครับกรองอากาศ เวลาเราใช้ไปนานๆมีฝุ่นมีอะไรนะครับเดือนสองเดือนนะครับเปลี่ยนออกมาเป่าสักครั้งสองครั้งนะครับ อ่าน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องนี่เลย ฝาสีเหลืองนี่นะครับฝาสีเหลืองจุดจุดเติมนะครับจุดถ่ายเป็นน็อต คิว ซี สีน้ำเงินนะครับอันนี้คือจุดถ่ายแล้วก็มีก๊อกน้ำมันเนาะก๊อกน้ำมันคือตรงนี้นะครับ ชี้ขึ้นฟ้าคือเปิดนะครับเอียงข้างขนานกับพื้นก็คือปิดนะครับ ง่ายๆนะครับ ในกรณีเราไม่ได้ใช้นานๆนะครับแนะนำปิดไว้แล้วสตาร์ทเครื่องจนกว่าจะดับนะครับอ่าจะเป็นการถนอมคาบูนะครับ อ่ะคันโยกมีอะไรบ้างด้านล่างนะครับ
ชุดเกียร์
สองเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังนะครับเราใส่แล้ว รถจะยังไม่ทำงานนะครับเราต้องมาสั่งทำงานตรงนี้อีกอ่าด้านบนนะครับตัวนี้เป็นสั่งการทำงานการเคลื่อนที่นะครับอันขวาเคลื่อนที่นะครับอันซ้ายอันนี้คือสั่งให้มันย่อยนะครับสั่งให้เขาย่อย อ่าสองข้างนี้คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับดึงเพื่อเลี้ยวฝั่งนั้นนะครับ ปล่องนี้สามารถเอียงได้นะครับแล้วแต่เราชอบก็คือปลดอันนี้มีสองฝั่งนะครับแล้วหมุน
หมุน
อ่าง่ายๆนะครับ ด้านหน้ามีอะไรอีกมีนี่นะครับตัวนี้คือสั่งทำงานให้มันดึงไม้เข้านะครับดึงเข้ามามันจะดึงไม้เข้าเองนะครับ
ครับ
อ่ามีอะไรอีกไหมลูกปืนไม่มีอะไร
อันนี้น้ำมันอะไร
อันนี้มันเกียร์ ก็แกะดูข้างใน
เติม ประมาณนี้
อ่ะ เราจะมาดูคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าจริงๆคลิปวิดีโอนี่ก็คือส่งไปให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ
ถ้า
อ่ะอันนี้ก็ใส่ไม้ได้นะครับแล้วก็มีจุดนี้ใส่ได้ ใส่ได้เท่าไหนอยู่ที่ความหนาความแข็งของไม้นะครับ
แต่ตรงนี้เตือนหน่อยนะครับ
ระวังนะครับตรงนี้
ระวังดีดนะคะ เพราะว่าไม่มีตัว
อ่า ตัวดึง
ดึง
เขาย่อยเลยตรงๆนะครับมาลองเลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้ ขั้นแรกนะครับเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์สีแดงๆขีดเดียวคือเปิดนะครับวงกลมคือปิดนะครับอ่ะไปเปิดปุ๊บโชกมานิดนึงนะครับ ดึงสตาร์ทอ่ะดูด้วยนะครับว่าหยุดทำงานหมดแล้วหรือไปหรือยังนะครับดูก่อนนะครับ
ทุกครั้งก่อนสตาร์ทต้องดูทุกอย่างทำงานก่อนนะคะ
คันเร่งนะครับอยู่ด้านนี้คันเร่ง เวลาทำงานนะครับเวลาทำงานค่อยๆดึงนะครับตัวย่อยเพราะว่ามันใหญ่ ถ้าดึงแรงมันจะดับ ค่อยๆขับเขานะครับ อ่าอันนี้ดึงดันดันมาด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ ตรงกลางจะมีตรงกลาง ด้านนอกด้านในนะครับอ่าเห็นไหมเวลาเขาหมุน อันนี้หมุนเข้าเอ้ยอันนี้หมุนออกอันนี้หมุนเข้า อ่าแล้วก็ตรงกลาง นะครับมาเรามาลองกันเลยสั่งตรงกลางก่อนนะครับแล้วค่อยสั่ง หยบลงมาข้างล่างมา ง่ายๆเลย easy โอ้โห ง่ายๆอ่ะ หมดยัง เอาออกไหม พอแล้ว
เอามาเลยให้หมดเลย
เอาเอาเอาให้หมดเลย ดูนะครับ เยียบ เหลืออะไรไหม เหมือนเหลือเศษ
เจ็ด
อ่ะเรามาดูอันใหญ่กัน ท่อนนี้ประมาณสองนิ้วเนาะ
ห้าสี่
จะรอดหรือเปล่า ระบายระบาย ประมาณนี้แล้วกันพอแล้วเนาะ
เครื่อง ดับเครื่องเลยก็ได้ อันนี้นะคะความละเอียดของไม้
อ่า
ประมาณนี้ครับ หมดลงเม็ดแล้ว
เรียบร้อยนะครับ ไม้ท่อนนั้นเป็นไม้อ๋อรอเขาหมุนก่อน อ่ะอันนี้คือ รอบเขาจัดมากเนาะไม่งั้นย่อยไม้ขนาดนี้ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ใช่ไม้อัดนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ไม้สน
ไม้ท่อน
ไม้ต้นเลยครับไม้สนนะครับอันนี้เอาไว้แพ็คตู้ ไม้ใหญ่นะครับอันนี้บอกเลยว่าเท่ารูอ่ะใส่ได้ขนาดไหนก็เอาเท่านั้นนะครับ
แต่ถ้าเป็นไม้สดมันก็จะย่อยง่ายขึ้นนะครับ
สองนิ้วได้เนาะ กี่กี่เท่าไหร่เนี่ย
สี่นิ้ว หน้าสี่ไหมพี่เอ็ม
สี่นิ้ว กี่นิ้วอ่ะ
สามนิ้วครึ่ง
อ่า สามนิ้วครึ่งนะครับบอกเลยว่าโคตรใหญ่ ก็ยังสบายสบายขนาด
อันนี้เขาเรียกว่าท่อนไม้นะครับ
อ่าไม้สนนะครับอันนี้ไม้สนแข็งๆนะครับแต่ถามว่าปกติถ้าเป็นไม้สด ก็ง่ายๆเลย
ง่ายกว่า
ง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับอ่าตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าขายไปแล้วถ้าใครอยากได้ตัวเล็กๆนะครับสามารถดูได้ขวามือชื่อคลิปกดหนึ่งครั้งรายละเอียดคลิปเด้งลงมานะครับ จะมีลิงก์แรกก็คือลิงก์เครื่องย่อยกิ่งไม้นะครับแต่จะเป็นตัวเล็กๆเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูยันจบคลิปนะครับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ